เาเขามีแม่เวลาเขาเียบเราก็มาง้อ,งองเขาเลยตีีค่ะไม่ทามาัาอะไรอยู่เขาคิถึงแม่น่ะงานอยู่ โชคด,ดนะีพอเป็นผู้ชายที่โชคด,ดีที่เจอแม่ถ้าใบอตงองอันไหนที่มันใหญ่ๆก็ใส่ยเยอะดนึงก็ได้อืม,มนี่ไงใส่อส<า>ันใหญ่มันจะได้แบบเนาะ ส่วนหนึ่งมันตายไปแล้วแล้วมันหักใช่ไหมม,มันหักแต่ว่ามันยังมีกล้วยลูกเล็กๆตรงอันนะั้นวันนี้มาทำข้าวต้มหมัดคะ่ะทุกคน เขาต้มงมาทานเองว่ากัอเอาไปแจกเพื่อนๆบ้างถ้าสมมุติข้าวแข็งมัก็แสดงว่าเราแช่ข้าวน้อยเนะาะแช่ข้าวน้อย ที <Birthday. laughs> ่เกินอนไม่ได้แนนมาที่เราบมมีขาดอกสวยๆเราให้เด็กๆ <laughs> ขอบก้าว <laughs> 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 เลยไอ้กมาเฮานองฮะพี่มาเฮ่านอง <laughs> <laughs> หมามันเห่าคนงามจ้าให้พ่อเมียที่ได้กันใหม่ปีหมามันเห่าน้องบอกมันเห่ามันเห็นคนงามก้ามันก็เห่าพอนานๆแบบปี้หมามันเห่าน้องนั่นแหมันเห็นปีความผูดก็เปลี่ยนไปแล้วแก่เก่าแล้ว ทำไมมาอะไรก็ดีน้ำเติมผักก็ว่าหว,วาน 嗯嗯。<Okay. S 2> mm. mm.